นี้ดีกว่าถ้าใครชอบใครก็โหวตเข้ามาได้ง่ายๆเลยนะครับเชียร์ James จิกับ Bella พิมพ์ K3 เว้นวรรคตามด้วย
ครับ
1เชียร์หมากกับ Kimberley พิมพ์ K3 เว้นวรรคตามด้วย นี่หนึ่งนะ
หนึ่ง
หมาก Kimberley นะฮะK3 เว้นวรรคตามด้วย2นะครับ
นี่นะ
นี่
ยังเป็นรูปเดิมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะงงค่ะ
อันนี้คู่เดิมอันนี้คู่เดิม ฝ่าย CG เราหลับหรือเปล่าตื่นตื่นตื่นต่อมา K3 เว้นวรรคตามด้วย2
อ้าวยังหนึ่ง
โอเค
คู่เดิม
อยู่
ไม่เป็นไรไปใหม่ Mario กับใหม่ Davika ก่อนเลยถ้าสมมติคุณอยากจะเชียร์นี่เอานี่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
พอละ
ถ้าเราจะเชียร์ Mario กับ Mai Davika
Mario กับใหม่ Davika พิมพ์ K3 เว้นวรรคตามด้วย3 4 ตอง
เอามาละมาละ
1997นะครับส่งมาตอนนี้เลยนะฮะจนถึงเที่ยงคืนของวันที่5พฤศจิกายน
ครับผมแล้ววันพุธนะฮะที่
นะฮะ
6 พฤศจิกายนนี้นะฮะเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครเนี่ยจะได้รางวัลแต่ที่แน่ๆนะครับคุณผู้ชมเนี่ยถ้าไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวก็เข้าไป follow นะครับใน Instagram @เกิดอวอร์ดนะครับผมจะรู้ทุกอย่างเลยนะฮะว่าผู้เข้ารอบเป็นใคร
มาแล้วหมากกับคิมมาแล้วนี่เลย K3 เว้นวรรค2นะครับ
ครับผม
ขอให้ขึ้น Instagram ของเกิดอวอร์ดนิดหนึ่งใครเข้าชิงขอความเคลื่อนไหวคุณจะได้ไปร่วมงานหรือไม่ Instagram ของเราคือ
ครับ
@เกิดอวอร์ด follow เล
follow กันเยอะๆ
ย